อ้าว ตอนนี้อยู่ที่อาคารอเนกประสงค์บ้านหม้อหมู่ 11ตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผมวันนี้มาที่ กลุ่มหัตถกรรมปั้นหม้อ ซึ่งสืบทอดกันมานะหลายปีเดี๋ยว
โอ้ยจะได้บุกน้ำก่อนหรอว่านี่
มาถามเจ้าของดูก่อนนะ คนทำนี่มากี่ปีแล้ว เอ้ายายชื่ออะไร
เอา
อ่ะเจ้านี่ละ
เราถามชื่ออีกนี่เดียวนี่
เออ เจ้าชื่อหยัง
โอ้
เออ
ชื่อยายจวน
ฮะ
ยายจวน
ยายจวนอ่ะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ทำหม้ออยู่
หม้อ ทำจาก ดินเหนียว
ดินเหนียว
อันนี้เราทำอะไรเขากลับ
จะหันข้างเล่น
โอ้หันข้างเลนอ๋อ
เอาอันเล่นใส่แดดใส่ลม
ตอนนี้เวลา 10 โมงเช้าเนาะ อันนี้เราปั้นมาตั้งแต่กี่โมงนี่
อันนี้ปั่นมาเช้านี่
โอ้ปั้นเมื่อเช้านี้เนาะเออ ตอนนี้กำลัง ไอ้ตรงปากนี่โอเคละ
จ้ะ
ยัง
เหลือแต่ตบแต่ง
เหลือจะตกแต่งเนาะ ทำมานานยังนี่
นานแล้วจ้า
ลองบอกหน่อยว่าประมาณกี่ปีแล้ว
ทำตั้งแต่อายุออกโรงเรียนจักปี
อยู่ 12 ปี
12 ปี ปีนี้ยายจวนเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวนี้
มันเยอะกว่านั้นอยู่
60
60
มันต้องเยอะกว่านั้น
นึกว่า 80แล้ว
จะ30 80ผมงอก
แล้วยายจวน
เกือบ
อันนี้ยายอะไร
อันนั้นยาย
ยายชื่ออะไร
สมใจยายสมใจ
ยายสมใจปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ72เอา71
เพิ่ง 17ใช่ไหมนี่
จ้า
เออเป็นสาวอีกครั้งแล้วเจ้า เอออันนี้ทำอะไรบอก
จะเอาดินไปเก็บ
โอ้เอาดินไปเก็บ
ดินก้อนมัน
ดินนี่เราเอามาจากไหนนี่
ดินเอามาจากในหนอง
น้องไหนน้องไหนชี้ให้ดูหน่อย
หนองเลิงนี่แหละ
โอ้น้องเลิงนี่นะอ๋อ
หนองเลิง
น้องเลิงเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นดินที่
ที่อันไหนก้อนไหนมันดีที่เป็นปั้นหม้อได้เขาก็จะเก็บเอา
อ๋อ แล้วดูยังไงว่ามันดีหรือไม่ดี
นี่มันดินเนื้อละเอียดดีเห็นไหมอันนั้นมันปนดินทรายอันนี้มันไม่ได้ปน้
อ๋อ โอ ต้องเป็นดินเหนียวเลยเนาะ
จ้า เก็บกองเอาไว้ฝนตกมามันจะได้ เอาไปปั้นหม้อไว้
เตรียมไว้ ก็ วัตถุดิบตัวนี้สำคัญ ถ้ามัน ไม่มีดินทรายผสมนี่มันแตกง่ายเนาะ อ้าวอีกคนนึง
ไหลสดไปหมดเลย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อใจหวังทิวกลาง
ชื่อใจเนาะใจ
อายุ56 ปี
ฮะ56 ปีแล้ว
จ้ะ
โอ้นึกว่ายังไม่ถึง
อายุการปั้นหม้อก็
เขาเห็นเองเขา
เกือบ
ประมาณ
ยังว่ามาแต่อายุ80
จะเท่าอายุ
เกือบเท่าอายุเลย
จ้ะเพราะว่า10
ตั้ง
กว่าปีออกโรงเรียนมาก็ หัดปั้นหม้อเลย
โอ้ ก็ยึดอาชีพนี้
จ้ะ
คุณพ่อคุณแม่ครับแกก็ทำมา
จ้ะ ทำต่อออกโรงเรียนมาก็คือ
อ๋อ อืม
นะ
ฮัดเลย
อืม
ฮัดหมอ
ทำนาด้วยไหมนี่เดใจ
ปั่นไผปั่นมันนี่แต่ว่ามันบ่มีบอลตีเลยมา
นาไม่ได้ทำนาไม่ได้ทำเพราะว่าบ่มีนา
ไม่มีเลย อืม เออไม่มีนาทำ
สมัยก่อนนี่พอ มองเห็นว่าการปั้นหม้อมันเป็น อาชีพที่ว่าหาเขาได้ที่ละ 14 15กระสอบป่าน
อืม ใช่ โอ
สมั้ยก่อนน่ะนะ
เอาไปแลกข้าว
จ้ะคือมันได้เยอะพอก็เลยบ่
อืม อืม
ค่อยสนใจ
อืมอืม
นา
ก็เลยทำ
ใจนะ
อ่า
จ้า
ไอ้นี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ก็ อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้กองดินที่นวดแล้ว
กล่องอยู่ที่นวดแล้วเอาเปิดต้องเปิดดูใช่ไหมนี่ โอ้
อันนี้นวดเสร็จแล้ว
นวดเสร็จแล้ว อืม อ่า ฮะ <laughs> นวดนี้ก็คือเอาเข้าเครื่องใช่ไหม
จ้าเข้าเครื่อง
อ๋อ เข้าเครื่อง ก็เป็นกระบวนการนะฮะ ในการที่จะปั้นหม้อนอกจากเราได้ดินแล้วเนาะ
จ้า
ดินเสร็จแล้วเราก็เอามาปั้นอย่างนี้
จ้า
นะเมื่อกี้
พอปั่นแล้วนั่นขึ้นปาก
อ๋อขึ้นปากอ่ะแบบนี้
ขึ้นลูก ขึ้นลูกปาก
ขึ้นรูปปากเนาะอันนี้เป็นอะไรนี่หม้อดิน
อันนี้มันที่เป็นหมอแหละ
เป็นหม้อป่ะ
จ้าน่ะที่เป็นหมอลูกน้อยๆนั่นน่ะ
อ๋อโอ้ตัวนั้นใช่ไหม
จ้า
โอ้โหกว่าจะนั่นเนาะ
กว่าจะได้
อืม กระบวนการผลิต ด้วยมือล้วนๆเลยยกเว้น
เอายังถ่ายยัง
ถ่ายแล้วครับผม
เดี๋ยวจะเด็กปิดให้เขา
ปิดเลยฮะเดี๋ยวมันแห้งใช่ไหม
จ้า
อันนี้เขาเรียกเอามาบ่มไว้วะ
จ้ามาจกมาคืนลูก
อืม โอ้ โอ้มาขึ้นรูป
เบ้าหม้อ
โอ้
เรียกเบ้าหม้อ
เบ้าหม้อ สงสัยจะมามีคนมาดูงานเยอะ
จ้าโอ้ยหลาย
จนเดี๋ยวนี้ชินละชาละ <laughs> อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมนี่
จ้าอันนั้นเสร็จแล้วพร้อมที่จะเผา
โอ้เสร็จแล้วก็ไปเผา อ่าแล้วอันนี้ทำไมมีเหลืออยู่
อันนี้ไว้ทะลองหัวมัน
โอ้ก็ไปลองใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อต่อหม้อ
คอหม้อ จ้ะ
ก็คือ ตัวนี้ตากแดดเอ้ยไม่ใช่ตากแดดส่วนมากจะตากผึ่งลมไม่ใช่เฉยใช่ไหมไม่ได้ตากแดด
จะพึงค่อยให้มันก้ามที่ได้ตบแต่งให้มันเรียบ
อ๋อก็ต่อไปก็ตกแต่ง
ให้มันแข็ง
จาก ที่ กว่าจะมาเป็นหม้อดินเนาะ
จ้ะ เราจะมาเป็น
ไอ้ครกนี่ ไอ้ครกที่เขาตำส้มตำนี่ทำได้ไหม
แต่มันบ่ทน
โอมไม่ทน
คือหินดอก
สู้หินไม่ได้เนาะ
จ้ะสู้หินบ่ได้
อืมต้องเผาแบบอุณหภูมิ
เมนจิกาปลาไหลก็แตกคือเก่า
โอ้ไม่เหลือ
ตำแรงก็บ่ได้
เพราะว่ามัน
ตำแรงบ่ได้
อืม
มันบ่คือหิน
ตัวนี้ก็คือ
ตกหิน
ตัวนี้ขึ้น ปากไว้เรียบร้อยเนาะ
ได้ โอ้ย
นี่คือกระบวนการผลิตหม้อดิน ซึ่งหาดูยากเลยนะครับ สมัยนี้ไม่ค่อยมีละส่วนใหญ่ก็จะเป็น หม้ออลูมิเนียม ก็เป็นภูมิปัญญานะฮะที่สืบทอดกันมานาน ที่ บ้านหม้อตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม อันนี้เป็นเครื่อง อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เครื่องนวดดิน
นวดดินเนาะ จะออกมาเป็นอย่างนี้
แค่นั้นแค่นั้น เอาน้ำ
อันนี้เสร็จแล้วก็ผึ่งแดดไอ้ผึ่งไว้
เอาน้ำกินลูกมากินน้ำแล้ว
โอ้ กว่าจะมาเป็นหม้อดินได้นี่ไม่ธรรมดา
อันนี้ร้านฉัน มาแล้วมานี่มานี่
แสดงว่าปีที่แล้วน้ำท่วมใช่ไหมตรงนี้
จ้า น้ำท่วมมันก็เลยได้
เนาะ
กัน
ครับวันนี้เสร็จแล้วอ้าวอันนั้นทำไมมีครก
นี่ไงสูตรผสมดินเหนียว
โอ้ส่วนผสมเนี่ย
ตัวเชื้อ
หัวเชื้ออยู่ตัวนี้
ดีน้อยจะไม่ได้ปั่นหมอมันนี่
ตัวเชื้อ
อันนี้เป็น
นี่เชื้อเป็นสีนี่
มันเป็นไงเป็นไงอ่ะ ให้ดูหน่อย อ๋อ
เอาบัดดีตา
สวัสดีครับเก่งจังเลย
พากันกินน้ำ
นี่
หลานชาย อ๋อนี่
เชื่อ
นี่แหละตัวผสมดินเหนียว
ก็ อ๋อนี่เรามาจากไหน
แก็บ
แกลบกับขี้โคลน
โอ้แกบกับขี้โคลน
จ้ะมาปั่นเป็นก่อนแล้วก็เผา
แล้วมียายพิษนะฮะอีกคนหนึ่ง
พี่ใจจวน
ยายจวนนะฮะ
เอาแล้วเอาหมดแล้ว
ยายจวนยาย อ่ะเสร็จแล้วเราก็เอาไปเผา
จ้ะนั่นแหละขันเผาเป็นสีนั่น
นะ เผาจะเป็นแบบนี้
แค่เราตั้งไว้ลูกเดี๋ยวตอนก็มากินอีก
ยายจวนมาดูบอกวิธีเผาหน่อย <laughs> ก็เผาตรงนี้เลยนะฮะเผาตรง
แค่มาถ่ายรูปนี้แล้วกับ
บ้าน
มาม่อนมา
น้องเลิงเบน
น้องเลิงเบน
เนี่ยนี่เผา ตอนนี้พอตากเสร็จแล้วก็เอามาเผา
จ้าตากแห้งแล้วก็มาเผา
อันนี้ก็ใช้งานได้เลย
จ้า เดี๋ยวมันเย็นก็ออกได้
เออ
ม่อนมาถ่ายรูปเนี่ยหม้อนี่หม้อไอ้หม้อไหมแม่
อีกนานไหม อีกนานไหมเนี่ยกว่าจะเก็บได้
ไฟเย็นขอออกเลย
โอ้ให้มันเย็นก่อน
เหนียวออกได้แล้วมันเย็นเหรอ
ทำนี่ก็ออกได้แล้ว
อ๋อ ลูกหนึ่งอ่ะมาดูด้วยราคาเท่าไหร่ลูกหนึ่ง
แต่ว่าคันขายอยู่กับบ้านคันขายปีกอย่างนี้ก็หน่วยละ30คันตรงก็
อืม อืม อืม
เขาไปส่งหา
เออ
โง่ไปส่ง 50
จ้ะเขาไปส่ง
อันนี้ขายที่อยู่บ้าน
อืม
ขายปีกอยู่บ้าน ลูกละ30 บาท
อันนี้ของใคร
อันนี้ของยายใจ
ของยายใจ
โอ้ยใจป่ะ
ของยายใจ หม้อยายใจเผาเมื่อเช้าเนี่ย
เออ ไอ
โอ้ย
ใบละ50 บาทได้ไหมนี่ จะซื้อสักใบหนึ่ง
ซื้อขายเขาสักใบเลย อันนี้บ่มีฝาดินี่
อ้าว
เล็กกว่านี้ถึงมีฝา
ไม่มีฝา
แล้ว
อันนี้รุ่นนี้บ่มีฝาเ
อันนี้หม้อแกง
โอ้รุ่นนี้ไม่ป่ะ
ขาเรียกหม้อแกง
โอ้หม้อแกงใช่ไหม
หม้อหุงถึงมีฝาอยู่บ้านฉันนั่นมีฝา
เออเอาไปใส่น้ำได้ไหม
รุ่นนั้น อันนี้ใช้ได้
ได้
บ่
จ้ะ
ใบ30 บาทบ่
จ้า
เอาให้สักลูกได้ไหมเนี่ย
10บาทนั่นแหละ
ลูกไหนคิดว่าใหญ่ที่สุด
เข้ากันเลยจ้ะ
เท่ากันนั่นแหละ
โอ้เท่ากันหมด
ข้างในดีใจมึงคือบ่ขายหมอนั่นให้เขาโอ้ยเดี๋ยวเขาจะมาเอาแล้ว
เออ เออ ตัวนี้ใช่ไหม30 บาท
จ้า
โอ้โหกว่าจะ
เสียงบ่ใจมีสุขว่าบ่ถึง
ได้มาหนึ่งอันนี้นะ
บ่รู้บ่ทันเลย
โอ้ยังร้อนๆอยู่เลยฮะ แกร่งไหม
แรงแรงแรง
โอ้โหกว่าจะได้เนอะเอาตัวไหนให้ฉัน
นี่
ตัวนั้นยังงาม
เออ
แดงสีแดงอยู่
แล้วดูยังไงมันงามหรือไม่งาม
สีมันแดง
ก็ดูพวกฉันจะดูสี
สีมันสวย
โอ
อันนี้สีมันควนไฟเลยนะควนไฟถูก
้ดูสี อ๋อมันดำดำใช่ไหม
ต้องเอาสวยๆให้
ตัวนี้ อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ยายจวน โอ้ย
มันกล้าบ่ได้จ้ะ
มันกล้าบ่ได้ดอก
อืม อืม
มันแล้วแต่
อืม
อันนี้หมอเยอะก็ใส่ฟืนเยอะ
อืม อืม
ถ้าหมอประมาณนี้ก็ใส่
โอ้ตกใส่ตีนเด้อ
เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปแล้วมัน
ไปพากันเล่นอยู่นั่นแหละ
มันแตกใช่ไหม
แอนเอาน้ำไว้ไหนล่ะ
จ้าคันใส่เยอะไปแบบว่า
โอ้
ตอนนั้นก็มากิน
มันกล้า
โอ้
มันกล้าจนว่าเบี้ยว
คือเขาเรียกมันกล้า
ไม่ไหว
มันไฟแรง
แบบมันเหมือนจะหลอมเลยหลอมละลายอะเนาะ
จ้ะ
เออเลย
มันจะออกเป็นสี
อืม
ต้องกล้าเอา
ไหมันบ่งาม
อืมโอ้เป็นสีไห
นี่ต้องกล้าเอา
จ้ะ ถ้าเผามันสีไห
มันก็ออกดำๆอีมันก็บ่สวย
อ่า
ไอ้ที่เขา ที่เป็นไหนี่เขาเคลือบอีกไหมไง
บ่
จ้า
อันนั้นเผาไฟแรงสูงวะ
ครับ โอ้ไฟแรงสูงใช่ไหม
เออเผาเตาอบอ่ะเขาจะเผาเตาอบ้เรา
โอ
ประมาณนั้นนะอันนี้
อืม
น้อยๆเอาอีกบอกกาแฟ
อ้าวก็เป็น กว่าจะได้เนาะ
จ้ะ
จะหยิบเอา40 บาททิปให้เจ้า ดึงออกเลย ขอให้
30 60 บาท
ฮะ
เอากี่ลูก
ได้ละ
เอาสองใบเลยบ่
จ้ะ
ใบเดียวก็พอมั้ง
เอาใบเดียวอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
เออใบเดียว 40 บาทได้ไหม
ได้ได้ได้
แต่ว่าจะเอาสองใบ
เอาใบนี่เนาะทางไง
เอาใบนั้นดิ
นั่นใบแดงๆเออ
เอานี่เนาะ
เออ
นั่นแหละ
เออเออ
ใบที่ว่าตัวเองว่ามันแกร่งที่สุดอ่ะ
อ่า
เออ
มันก็
โอ้โห
ถ้าล้นมันก็แตกคือกันนั่นแหละจ้ะ
ห้อนเว้ย ให้มันเย็นก่อน
เดี๋ยวให้เย็นจังหน่อย
อือหือกว่าจะได้เงินเขาฮะ นะใบละ 30 บาท
โอ้ยนั่งจนเบิดมือเบิดวันเพื่อจะได้เงิน
เนาะ อู้กลัวพวกเจ้า
นั่งจน เมื่อย
เออ
ทั้งวันอ่ะ
อืม พวกเจ้าก็จะได้ตังค์เขาเนาะโอ้โหเห็นแล้ว
โอ้ยเพื่อจะได้กับตัด
มัน
30นี่ว่าถูกอยู่นะ
ทุก
จ้าถูก
แล้วกี่วันได้ชุดหนึ่ง
อันนี้ก็เกือบอาทิตย์เลยจ้ะ
ก็วันหนึ่งนี่พวกฉันที่ตีวันละ
ฮะ
เกือบอาทิตย์
30
โอ้30
จ้ะ30 ลูก
30ลูก
ถ้าคนไหนมันนี่ก็20 25
เอออันนี้กองนี้กี่ใบ
จ้านี่แหละ
นี่จะเกือบอาทิตย์
อันนี้กี่ใบ
อันนี้ร้อยกว่า
ร้อยกว่าใบโอ
ร้อยกว่าใบก็4
้
วัน4 วัน5
อืม
วัน
โอ้ ก็ประมาณ3,000ชุดล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งถ้า100ใบใบละ
จ้ะ
100 ใบก็
30
จ้ะ
2,000
2,000เพราะว่าอันนี้เขาขายส่งเอ้ยขายปีกโอ้ยขายส่ง
อ๋อ เออ
ขายส่ง
เออ
ขายส่ง
ถ้ามีคนมาซื้อปีกแบบนี้ก็
อืม
ทยอยไปอย่างนี้
ได้เท่านี้
อื ม
3,000
อืม
คันได้ไป
อันนั้นเขา
แล้วเดือนหนึ่งพวกเจ้าเฮ็ดกันยังไง
ส่งเข้ากับ 25 26เลยจ้ะ
อ๋อ
คนเนี่ยนะเขาก็เอาไปบวกต่อ
โอ้ทำไม
3,000
อืม เอาได้แล้วได้แล้วอืม
คนมาล้างแล้ว
เอามา เดี๋ยว โอ้โหเนาะกว่าจะได้เงินได้ทองเขา อ่าคนที่ มีเงินมีทองฮะใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย อยากให้มาดูกลุ่มพี่น้องทางบ้านหม้อนี่กว่าเขาจะได้ตังค์ขึ้นมา
บ่ได้
ไม่รวยสักทีปั้นหม้อ
เออ มันก็พอได้อยู่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถอยคอยสิถอยก้นไปได้ปะ
ได้
ให้ หรือจะเอาหมองนั่นเลยเอาหมองเดินเลยปะ
เอาห้องนั่นก็ได้
อ้าวครับวันนี้ต้องขอบคุณยายจวนเนาะ
ยายใจยายจวนยายแต๋ว
แล้วก็ยายแต๋วยายพีท อ่ะโอ้นี่รุ่นลายคามเลยนี่
เดี๋ยวเขาออกมาหรอก
อันนี้ยายปั้นเองใช่ไหมนี่
มาหลับจ้างยายมาหลับจ้าง
โอ้แผนกฮะ <laughs> กำลังมัน
ฉันไปบ่ได้อยู่นี่ฉันที่เขาในเมืองนี่
โอ้จะเข้าเมืองใช่ไหมอ้าวยายพิษเออเดี๋ยวยายพิษโมโห ยุ่งเลยอ่ะ
เพราะว่าลูกที่กลับได้ไปหาซื้อของให้ลูก
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ